สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ยายก็จะพาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาเก็บชะอมค่ะ จะเก็บชะอมไปให้เพื่อนบ้านนะคะ มันเยอะมากค่ะ กินไม่ทันค่ะ เราต้องตัดบ่อยๆนะคะ เขาจะได้แตกยอดให้เราเรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นต้นชะอมเราสูงเราก็ ต้องมาตัด กิ่งทิ้งนะคะ ไปค่ะ วันนี้ยายจะพาไปเก็บชะอมค่ะ ดูค่ะยอดของเขาแตก เยอะแยะเลย งามมากๆเลยค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ มีแต่ยอดสวยๆค่ะ อ่อนมากๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ หมูป่าค่ะ อายโย ตัวใหญ่มากค่ะ อายุ หมูป่าจะมากัดฉันนะ หมูป่าเพื่อนบ้านค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ไปแล้วไปแล้ว ไปเลย ฉันจะไปเก็บชะอม อย่ามากัดฉันนะ ไปสิ เดินกลับบ้านแล้ว พอล่าหมูกลับบ้านแล้วค่ะ เจ้าหมูป่านะคะ ยายก็จะมาเก็บชะอมแล้วค่ะ เอาไม่ได้ใส่หน้ากากมายุงมันกัดแน่ๆ ยุงกัดหน้า ไม่ได้ใส่แมสมา อ่อนมากเลยค่ะ งามมากๆเลยนะคะ เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ มาเก็บไปกินนะคะทุกคน ชะอมของยายปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรทั้งนั้นเลย ไปแกงใส่หน่อไม้เนาะ มีหน่อไม้แล้วเอาชะอมไปใส่ ทำไข่เจียวก็ได้นะคะ ทำไข่เจียว แล้วก็ทำน้ำพริกกะปินะ ทำทุกเมนูแล้วค่ะ นี่ก็เลยจะ เก็บไปให้เพื่อนบ้านค่ะ กินบ่อยแล้วก็เบื่อเนาะ ชะอมก็เก็บได้เยอะแล้วนะคะ เก็บไม่หมดค่ะ เยอะเกิน เอาไว้เก็บวันหลังนะ หรือว่าเก็บให้เพื่อนอีก ที่ต้องรีบเก็บค่ะ ไม่งั้นยอดเขาจะแก่นะคะ โอ้โห ดูสิคะ จะกินหมดไหมคะเนี่ย ได้เยอะมากเลยค่ะ พอแล้วนะคะ ในการเก็บชะอมวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยายด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ